อ๋อแม่ใหญ่หวัดดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
มื้อนี้ก็ว่าสิมาตามโค้งสุดท้ายของแม่ใหญ่นะคะ ว่าเพิ่นสิมี เลขให้ตัวใด อันนี้น้องพาคินน้องพาคินกับหัวตะตื่น น้องกระตื่นก็เลยเอาออกมาจากเปนะคะ มื้อนี้อาจสิสงสัยว่าเป็นหยังน้องอันขึ้นมาผู้เดียว เป็นหยังคือบ่เห็น ช่องนนทิยาเพิ่นยากนะคะเพิ่นยากอัน ให้คนงานไปเสียหญ้ามันว่าให้เขาเจ้า รับเหมาป่าก็เลยให้น้องอันออกภาคสนามผู้เดียว นะคะ มื้อนี้ก็มาตาม แม่ใหญ่โค้งสุดท้าย
ใช่
โค้งสุดท้าย
โอ้สุดท้ายก็ซื้อตัวเก่านั่นแหละตัวบอกไปนั่นแหละ
อืม
840มันเต็มก็เอา41เอา41เอา42ตัวอันตัดก็เอาอัน1หานั่นเด้อบัดนี้กัน1หาไว้ กัน1หาไปนำเนี่ย กัน1หานำบอก
ซื้อแล้วฝันจังใดเนี่ยจ้ะ
ฝันดีอยู่ดิฝันมีคนนำมักไหม
ฝันมีคนนำมัก
คันตะเก่านี่มันเข่าอยู่ดิ
มัดเข่า
มีคนมามักว่ามีคนมามักเว้าเรียงซื้อเลขมันก็คือว่ามันก็ซื้อย้อนไว้หลายตัวเนาะเว้าเรียงตัวแต่ตัวมักนี่ล่ะตัวนี้ล่ะ
จ้ะ ตัวเน้น
แม่นถ้าตัวเน้นเนี่ยแบบเว้าเรียงเน้นน่ะเน้น14เด้14 นี่คือ
เน้น 14
14
แม่ยายว่าเน้น 14
14 แม่นเน้น14เน้น14 41กลับนำแน่
กลับน้ำซีตรงนั้น
กลับพร้อม เน้นตัวนี้ล่ะ
แล้วก็มีตัวใดนะจ๊ะ
ก็ 04 04อะไร04 40ซำเนี่ย น่ะตัวเน้น
หนึ่งหามีบ่
1หากับตัวกันไว้1หาตัวกันแม่น1หาตัวกัน1หากันไว้
หนึ่งหาตัวกันเนาะ
กัน1หาไว้ มันก็ฝันดีอยู่เด้ ฝันนั่นเมื่อต้าน ซื้อเลขไปแล้วเนี่ยฝันว่าเอ้า มีผู้ชาย ขี่รถมาเอาแล้วว่า น้ำหมักคล้ายๆว่าน้ำจีบน้ำหมักคือผู้สาวผู้บ่าวนี่แหม
จ้ะ
เอา คือวางสิเนาะเนี่ยมาน้ำหมักจังได้เพิ่นก็มีผัวมีลูกแล้วก็เลยว่า แล้วเขาก็มักคือเก่าเขาก็นำคือเก่า
เขาก็นำคือเก่า
เขาก็นำคือเก่า อันนี้เด็กหน่อยสองคนหนึ่งเลยมายืมปลั๊กไฟ เขายืมปลั๊กไฟไปก็เลยว่าเออเอาไปแล้วเขาเลยว่าเต้นได้บ่ฟ้อนได้บ่เขาว่าฟ้อนได้ก็เลยบอกเขา เอาสิไปฟ้อนนี่หยังฟ้อนฉลองเจ้าพะนะ
อ้าวว่าแม่นถึกแล้วบ่ว่าแม่นถึกคักแล้วบ่
<laughs> คันฝันแม่นมันก็ได้นั่นแหล้วคันมัน
อืม
คิวคันมันนั่นฝันแม่น มันก็ได้เอาคือฝันดีแต่พ่อใหญ่ ฝันดีซื้อเลขไปแล้วเขาก็เอาซ้ำนี่ล่ะซื้อซ้ำนี่ล่ะก็เลยวางสิเอาตัวนี้ล่ะก็เลยวาง
จ้ะ
บอกกันอยู่ แต่ตัวนี้ล่ะ FC เอานำกันนี่ล่ะ1441
แล้วก็แม่ใหญ่ว่าอั่น ถ้าสิถือเลขสิถือหยังนี่มักขนหัวลุก
คนหัวลุก
งวดนี้เป็นคือเก่าบ่จ้ะ
ลุกอยู่
อืมเว้าเรื่องเลขยามใดขนหัวลุกทันที
เป็นหยาบหยาบ เว้าเรื่องเลขนี่มันสิหยาบหยาบขึ้นโลด
อ๋อ
มันสิเป็นเนี่ยลูกล่ะเห็นบ่ มันสิเป็นอยู่ข้างหลังนี่สิเป็นอยู่เทิงหัวนี่หยาบขึ้นหยาบขึ้น
<laughs> อืม เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
คันเว้าให้ขนลุกโลดหยาบหยาบขึ้นโลด
จ้ะ กะแม่ยายโค้งสุดท้ายนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นกะให้มา1441เน้น14นะคะ แล้วก็0440กัน15นะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่ยายโค้งสุดท้ายน้องอันก็มาตามให้นะคะ ค่ะเพิ่นก็ว่าซื้อแล้วก็ฝันดีฝันว่ามีคนมาหมักนะคะ
อืม
ฝันว่าเขาเจ้ามาฟ้อนฉลองนะคะ แล้วก็เว้าเกี่ยวกับเลขยามใดเด็กก็ขนหัวลุก ก็อาจจะถือรางวัลใหญ่
ว่าแต่ ลุกหยาบหยาบอยู่เว้าอยู่เดี๋ยวนี้ก็ลุกหยาบหยาบ
<laughs>
ว่าแต่มีเว้าเรื่องเลขกันคนลุกหยาบหยาบ ได้ลูบลงไว้พุ่นดอก
อืม
<laughs> จนว่าอั่นแต่กี้เนาะมันลุกคักหลายตอนช่วงถูกมาเรื่อยๆ
จ้ะ
บอกกันว่าอั่นคันสิมีโชคมีหยังก็ลุกไปเลยขนหัวคันบ่มีโชคมีหยังก็เซาลุกเด้อไปบอกปู่ไว้ไหว้ปู่ไว้นะ
อืม จ้ะ
ก็ลุกอยู่พอปานนี้แหม
ก็ลุกเรื่อยๆ
ลุกเรื่อยๆงวดใดก็งวดนั้น
ก็เลยว่า
เลยว่ามัน
ถือแท้ๆเขาแท้ๆงวดนี้
ก็เป็น
<laughs> น้องพาคิน
เป็นหยัง ก็เป็นอยู่คือตานสิได้อยู่เดะเดี๋ยวนี้
อืม
มีจังมีคนฝันเกี่ยวเรือนหลายแหม
ผู้ใดจ้ะ
หมู่ยายน่ะก็ฝันว่ามาล้างถ้วยคนเต็มเรือน จั่งยายการน่ะมื้อวานเพิ่นก็มาถามว่าแม่ยายถูกเลขหลายว่าจั่งซี้แหม
อ๋อ ฝันว่าแม่ยายถือเลขหลาย
แม่น ยายการนี่เพิ่นมาถามมื้อวานนี่
นาการ
ว่า นายการนี่ล่ะการเรานี่ล่ะ
จ้ะ
เพิ่นเลยมาถามว่าเจ้าซื้อเลขตัวใดซั้นแหน่ก็นี่ล่ะเอาเลยเอาให้เพิ่นเบิ่ง
อืม
เพิ่นว่าคนหลายหลายเรือนเจ้าอะข้อยฝันว่าเจ้าถูกเลขบักหลายว่าซั้นว่าแล้วก็เลยถามเพิ่นว่าถูกตัวใดเพิ่นก็บ่บอกเดะว่าถูกตัวใด
อืม ตอนในความฝันว่าถือเลข
แต่ในความฝันในความฝันว่าถูกเลขหลาย เพิ่นมาเบิ่งวานนี้
แล้วก็ ฝันว่าคนมาอั่นอยู่เฮียนอ๋อบ้านเลขที่แม่ยายตัวใดจ้ะ
มาเรือนหลาย 77
77
บ้านเลขที่77หาก่อนนั้นงวดที่ถูกกัน2,000เงินก็ยายเล็ดก็ฝันเกี่ยวเดะ
อืมเอ๊ะเลขฝันเกี่ยวแม่ยายบอก
แม่นงวดก่อนบัดนี้
งวดที่ผ่านมาแม่นบ่จ้ะ
งวด แม่น
ถือทั้งบนทั้งล่าง
งวดอันยายเล็ดฝันเกี่ยวว่าคนเต็มเรือนอยู่ว่าซั้นว่ายายเล็ดเพิ่นมาถามว่าแม่ยายได้เลขตัวใดบอกเพิ่นเข้ามาเบิ่งเพิ่นก็บ่เข้ามาเบิ่งยายเล็ดน่ะ
อืม
เพิ่นก็ไปให้เลย บัดนี้งวดนี้ยายรัดกับอันยายการเนี่ยเพิ่นเลยมาถาม ก็บอกเลขเพิ่นไปคือกัน
อ๋อ
ก็บ่แพงนี่ก็บอกเลขเพิ่นไปเพิ่นก็ว่าอยู่
จ้ะ
คนหลายหลายยายรัดมาล้างถ้วยล้างหยังอยู่เรือนนี่ดอกใต้ห่มม่วงนี่ยายรัดก็ได้ เอาบ่มันสิได้ย่างปลาอีหลีติว่าสิย่างปลาอยู่ซั่นดอก เผาปลาสู่หมู่กินอยู่ซั่นดอกมันสิได้ซื้อปลามาเผาสู่หมู่กินอีหลีติซั่นดอก
จ้ะ
เว้าอยู่
ค่ะกะ สรุปเลขอีกรอบหนึ่งนะคะแม่ใหญ่นะคะเพิ่นให้เน้น14นะคะแต่เพิ่นก็ว่ากลับนำ1441 0440แล้วก็กัน15นะคะสำหรับบ้านเลขที่แม่ใหญ่นะคะ77กะมีหลายๆคนนะคะฝันว่าแม่ใหญ่นี่ถือเลขเลี้ยงคนนะคะฝันมาล้างถ้วยล้างจานอยู่เฮียนคนมาหลายนะคะก็เพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะ สำหรับผู้ใดที่มักนะคะก็เอาไปซื้อได้ค่ะ ถ้าทางไหนบ่อั้น อยู่บ้านอั้นไปใหญ่ๆ
40อ่านแล้ว40
อั้นแล้ว
4004นี่บ่มีแล้วแต่มันอยากเต็มเขาเอาแค่เต็มไหม
อืมบ้านเฮาก็เจ้า
แต่ละเจ้าแต่ละหัว
จ้ะ
แต่14 15ก็คือกันแต่ซื้อไว้ตัวละพันคูณพันก็ว่าได้
อืม
ซื้อไว้แต่ซื้อไว้หลายเจ้านะ
จ้ะซื้อยายไว้
ซื้อยายไว้แต่เอาเรียกมันรวมเงินก็เป็นตัวละพันคูณพัน
อืมนะคะ
ซื้อไว้ หลายเจ้าเจ้าละ300เจ้าละ200จังซี่นะ
จ้ะ
ได้รวมเงินเบิ่งมื้อคืนแม่นตกไปพันคูณพัน เนี่ยไปหมื่นกว่าคือ20,000นี่ล่ะ ซื้อเลขแต่ละงวด
งวดว่าหันก็ซื้อประมาณนี้เห็นบ่จ้ะ
แม่น22,000งวดว่าหั่น
อืม
22,000แต่โอ้ยถือเลข3ตัวให้ในก็ไข่ซั่นดอกหาเลขใส่หลักใส่3ตัวอิหยังหั่นเด้
จับใส่
จับใส่เอาอิหยังซั่นนี่3ตัว แต่คันแม่น04นี่ก็เอา1ใส่หลักร้อยไปจังซี่ล่ะ
04
14ก็เอา414ไปจังซี่ล่ะคันแม่นเลข3ตัว
04กับ104สิบ่จ้ะ
แม่น คัน14ก็เอา414ไปจังซี่
414นะคะ ก็เพื่อผู้ใดอยากถือเลข3ตัวนะคะก็ฟังเพิ่นเว้าเพียมักก็เอาไปซื้อตามเพี้ยนออกอีดีนะคะเลข3ตัว
คือหาวแท้ หึอันนี้วันที่ 16จังสิกำเขานี่ก็กำแม่นเด้นี่
หาอยากออกกล้อง อ๋อน้องพาคินน้องพาคินมาวันที่16กสิกรรมเขา
วางหันได้170เมตร
170โอ้เขาลาง
นี่วันที่16จังสิกำวันศีลพอดีวันพระ ตรงกับวันพระ
กระถาวันที่ 16
เพิ่นนี่ก็ให้มาตลอดเด้อเพิ่นนี่
เด็กหน่อยนำโชค ถือเลขแทบทุกงวดไม่ย่ายถือเลข
ทุกงวดเลย ต่อกัน งวดนี้ก็สิเอาอีกว่าซั่นนะวันนี้เพิ่นก็สิให้อีกอยู่ว่าซั่นนะ
นะคะ สำหรับน้องพาคินนะคะเมื่อเลขออกเบิ่งน้องจับข้าวสารนะคะกสิมาตามให้ FC นะคะถ้าผู้ใดอยากเบิ่งว่าเด็กน้องพาคินจับข้าวสารให้ได้จักเม็ดนะคะสำหรับในคลิปนี้ก็มีตัวเลขเท่านี้ค่ะตามแม่ใหญ่โค้งสุดท้ายนะคะก็ขอบคุณแม่ใหญ่หลายๆนะคะที่ให้แบ่งปันแนวทางให้ FC ทางช่องได้เบิ่งนะคะ
จ้า ซื้อเบิ่งพากันนั่นเบิ่งซื้อเบิ่งหามันได้
ค่ะ
หามันเข้า